วัลภา เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยทำไมเธอไม่ยิ้มเลยเนี่ย เธอยังไม่หายโกรธพี่เหรอที่พี่ไม่พาเราไปบางปูเนี่ย
ไม่เอาแล้วไม่อยากคุยกับแดง แดงไม่เคยเข้าใจวัลภาหรอก
พี่เข้าใจก็เมื่อกี้พี่บอกไงพี่ไปธุระหาแม่ ก็นี่ก็เสร็จธุระแล้วไงพี่ไปซื้ออาหารปลาดุกพี่ต้องไปเลี้ยงปลาที่บ้านไงวัลภาไม่เข้าใจพี่เลยอ่ะ
ก็แดงอ่ะ อีอ่ะก็ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวให้พาไปไหนก็ไม่พาไป วัลภาก็น้อยใจสิ
โอ้อย่าน้อยใจไปเลยวัลภา พี่จะมีใครล่ะพี่ก็มีแต่วัลภาอยู่คนเดียวนั่นแหละในใจพี่อ่ะ เอาไว้ ถ้าช่วงไหนเราว่างหรือสะดวกกันเนี่ยเราไปเที่ยวกันนะวัลภานะดีกันนะ
คิดดูก่อน
น่า
ก็ได้ วัลภาให้อภัย แต่ครั้งหน้าเนี่ยต้องห้ามขัดใจวัลภานะ
ได้พี่สัญญา เป็นเมียพี่อ่ะต้องอดทน วัลภาต้องเข้าใจข้อนี้นะ
กี่ปีกี่ปีแดงก็พูดอย่างเงี้ยให้อดทนอดทนนี่อดทนมาตั้งยี่สิบปีแล้วนะ วัลภาอยู่กับพี่มาเนี่ย
พี่ก็เข้าใจแต่ยุคเศรษฐกิจสมัยนี้มันฝืดเคืองไอ้เจ้าโควิดอีกอะไรอีกอะวัลภาต้องอดทนให้มากกว่าเดิมนะ โอเคนะวัลภาเข้าใจนะ โอเคอยากกินอะไรบอกเดี๋ยวพี่เลี้ยงนะวัลภา
จ้า พี่แดงรักพี่แดงนะ
กันจ้าวัลภา